น่ารักอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งวันให้ดู หอมมาก Good morning วันนี้เราตื่นเช้ามากเลยนะคะ แล้วเราก็พาบัดดี้ออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้าน บัดดี้กำลังมองว่าคุยกับใครวะ คุยกับหนูอะ ว่าทำไม หมาไม่ค่อยชอบให้เล่นมือถือ ต้องเล่นกับมันต้องสนใจมัน โอ้ให้เลยเหรอที่เมื่อกี้ไม่สนใจเลยนะ เมื่อกี้ยังไม่สนใจเลยนะฮะ ไปเอาลูกบอลมา ตลับก็คือสวยงามน่าใช้มากนะคะของ Burberry อันนี้คือแตนได้ลองใช้ไปแล้วขอนี่ cushion มันจะมีความแบบเยอะๆนิดนึงเวลาลงไปกับผิวเลยแล้วมันจะตกใจนิดนึง แล้วก็แตนได้ไปทำเล็บมานะคะที่ร้าน Mona Nails อันนี้มันเป็น private studio คือช่วงเนี้ยเขาให้จองคิวอย่างเดียว แล้วก็ที่แตนไปทำมีแตนคนเดียวเป็นลูกค้าเขาน่าจะแบบจัดคิวให้แบบให้ทำทีละคนนะคะ แอบไปดูของเกาหลีมาแล้วก็คือแบบว่าให้เขาทำเลยน่ารักมาก สีสันแบบเนี่ยอันนี้นูนๆ อันนี้ก็นูนๆจะขอใช้กับอันนี้ เนี่ยแต่ยังมีแบบพวกรอยสิว แล้วก็จะขอลงคอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ อันเมื่อกี้ที่เป็นสีคัสตาร์ดมันจะไม่ค่อยสว่างมากแต่เอามาแบบว่ากบลงกบรอยอะไรอย่างเงี้ย bronzer มีแปรงด้วย แอบดูของมาโมเมมา <laughs> แล้วก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้ เลยสั่งมาจากใน Sephora นะคะ แต่แตนว่าสีมันดีมากเลยอ่ะ มันแบบ ดูดิ สีมันไม่ค่อยเทา แล้วก็ไม่น้ำตาลจนเกินไป เวลาทาขึ้นมาแล้วดูเหมือนหน้ามีแบบว่าเป็นเงาเงาขึ้นมา แต่ดูแบบเป็นธรรมชาติอะ ใครที่กลัวแบบเฮ้ยทา bronzer ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย สีนี้มันแบบ แตนว่ามันค่อนข้าง blend ง่ายมาก อันนี้สี light นะคะ น่าจะเป็นสีที่อ่อนที่สุด เลย แล้วก็ที่ปัดคิ้วที่แตนใช้ตอนนี้นะคะ แล้วก็ชอบมาก อันนี้ของคาแรง Double Fix Mascara จะไปแล้วเหรอ โอ้ ตกทำไม Golden Rose สี Rosette Rosette จ้ะไปทำงานดีๆ bye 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 อายไลเนอร์ที่แตนใช้เป็นของ Coslook นะคะสีน้ำตาล แต่จะกรีดแค่ตรงแบบหางตาเฉยๆอันนี้แตนใช้ของ Giorgio Armani นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแตนมีของมาที่จะมา unbox ให้ดูด้วย อันนี้แอบโชว์นิดนึง ชุดชั้นในอันนี้ที่แตนใส่นะคะ เป็นของ Up and Under อันนี้เป็นรุ่นSmooth Contour Bralette นะคะ อันนี้คือแตนชอบเอาไว้ใส่อยู่บ้านนะแต่รู้สึกว่ามันสบายดี แล้วก็เป็นแบบ seamless ไม่มีแบบไร้โครง แล้วก็ไม่มีตะเข็บนั่นแหละ แล้วก็วันนี้คือแตนมีเขาส่งมาให้อีกหนึ่งแบบนะคะ เป็นรุ่นใหม่ของ Up and Under นะคะ ที่แตนใส่คือจะเป็นพวก shapewear พวกกางเกงกระชับสัดส่วนอะที่เวลาเอาไว้ใส่ออกงาน หรือเอาไว้ใส่กับชุดรัดๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือเขามาทำพวกมีชุดชั้นในเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แตนชอบมาก อันนี้ช่วงนี้คือใส่อยู่บ้านบ่อยมาก มันสบายแล้วมันไม่มีโครงเนี่ย มันเป็นแบบมันมีฟองน้ำนะ แต่ว่ามันไม่มีโครง รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Contour Smooth Bralette นะคะ มี 2 สี อันนี้ที่แตนใส่เป็นไซส์ S ของเขาอะรุ่นนี้จะเป็นไซส์ S M L แต่ว่าตัวนี้เป็นตะขอนะคะ ด้านหลังตะขอเขาก็คือจะมีหลายเขาเรียกว่าอะไรอะคือมันสามารถเลื่อนได้เยอะ ตัวนี้คือมันไม่มีโครงก็จริงนะ แต่ว่าตรงขอบด้านล่างอันนี้คือมันเป็นแถบที่ช่วยยกหน้าอกเราอะยังคงเป็นทรงแล้วก็ไม่แบบหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ย ตัวแบบตัวสายอย่างเงี้ยคือเนื้อผ้าของเขามันเป็นแบบบางมาก มันเหมือนพวกแบบกางเกงในไร้ขอบอะวิธีใส่ตัวนี้นะคะก็คือว่าให้แบบว่าก้มแล้วก็โกยเข้ามานิดนึงเวลาใส่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะสามารถเก็บกระชับด้านข้างได้หมด คือแต่น่ะด้านซ้ายเนี่ยแต่เป็นคนมีหน้าอกเยอะ แล้วเป็นหน้าอกที่แบบล้นออกไปข้างๆตรงนี้นะคะ ก็เวลาใส่ก็คือจะต้องแบบว่าโกยๆเข้ามานิดนึงแล้วมันก็จะแบบ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกแบบหนึ่งให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นรุ่น 24/7 Wireless Bra รุ่นนี้จะเป็นไซส์ที่เป็นคัพ ABC 70 80 อะไรอย่างเงี้ย ที่แตนใส่คือเป็น B70 ชุดชั้นในจริงๆที่แตนใส่อ่ะคือเป็น C70 แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้แตนต้องใส่ B70 เพราะว่าพอ C70 แล้วแต่รู้สึกว่าข้างๆมันหลวมไปนิดนึงนะ อันนี้คือหน้าตามันคือเป็นแบบชุดชั้นใน คือเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างแบบมันลื่นแล้วมันนุ่มมากนะคะเขาส่งให้แตน2สีเหมือนกัน นี่เป็นออกสีแบบนูดชมพูสีชมพูเลยแหละแล้วก็อันนี้จะเป็นสีนูดปกตินะคะตอนนี้คือถ้าใครแบบว่าไม่ชอบใส่ชุดชั้นในโครงเงี้ยแต่ว่าพอแบบว่าเริ่มอายุเยอะๆขึ้นอ่ะอาจจะรู้สึกว่าแบบเวลาใส่โครงแล้วมันอึดอัดอ่ะแตนเป็นนะก็จะชอบใส่แบบนี้แต่เวลาหาชุดชั้นในที่เป็นพวกที่ไร้โครงหรือว่าไร้ตะเข็บอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกที่มันช่วยทำให้ทรงหน้าอกของเรายังสวยอยู่ยังคงแบบว่าช่วยเก็บกระชับอะไรอย่างเงี้ยได้หน้าอกเราจะได้ไม่เสียทรงด้วยในระยะยาวสมมติว่าเราใส่บ่อยๆอะไรอย่างนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะชื่อเต็มๆเขาชื่อว่า 24/7 Lift Wireless Bra นะคะคือมีคำว่า Lift เพราะว่ารุ่นนี้มันจะช่วยยกกระชับหน้าอกของเราขึ้นมามีความเป็นชุดชั้นในที่ไร้โครงแต่ให้ผลลัพธ์เหมือนใส่ชุดชั้นในมีโครงเข้าใจไหมคือตรงเนี้ยมันเป็น Cloud Cup ของเขานะคะคือมันจะเป็นโฟมที่บางบางแค่1มิลลิเมตรเองความพิเศษคือมันไร้โครงจริงแต่ว่าเขาทำรูปทรงของชุดชั้นในอย่างเงี้ยให้มันช่วยยกกระชับแบบตัวหน้าอกของเราคือมันเหมือนโครงแต่มันไม่ใช่โครงแล้วคือมันนิ่มมากนะคะใครที่ชอบใส่ชุดชั้นในที่ช่วยยกกระชับช่วยทำให้หน้าอกชิดกันช่วยทำให้หน้าอกดูแบบเป็นทรงแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวเนี้ยรุ่นนี้แนะนำเลยแล้วคือที่สำคัญมันใส่สบายผ้าของเขามันเป็นผ้าที่ใส่แล้วไม่ร้อนอ่ะอันนี้เขาใช้เป็นเส้นด้ายแบบ cooling yarn คือมันจะช่วยลดอุณหภูมิเวลาที่เราใส่ตัวนี้นะคะคือมันจะไม่ร้อนแล้วมันจะใส่สบายมากๆก็ส่วนตัวนะคะแต่รู้สึกว่ารุ่นนี้มันช่วยยกกระชับเลยคือมันเหมือนเราใส่เสื้อในที่มีโครงเลยตัวเสื้อในเนี่ยมันจะเก็บข้างๆนะคะแล้วก็ทำให้หน้าอกของเราเนี่ยมารวมอยู่ตรงกลางแต่ว่าสำหรับแตนอ่ะคือส่วนตัวแตนเป็นคนที่มีร่องอกค่อนข้างแบบเห็นชัดเจนอยู่แล้วแตนเลยรู้สึกว่ารุ่นนี้มันจะแอบมีความแบบว่าดันไปนิดนึงนะสำหรับแตนนะคะแต่ว่าแตนว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาว่าหน้าอกห่างรู้สึกว่าหน้าอกมันแบบไม่ค่อยกระชับหรือว่ากลัวว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่ชุดชั้นในที่มันไร้โครงแล้วหน้าอกเรามันจะไม่เป็นทรงหรือเปล่ามันจะไม่สวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แนะนำให้ใส่รุ่นนี้เลยสำหรับรุ่น 24 นะคะ Lift Wireless Bra นะคะคือมันจะค่อนข้างเก็บหน้าอกให้มันมาอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยก็เดี๋ยววันนี้แตนจะใส่ชุดชั้นในอันนี้เลยละกันนะคะ 24/7 ก็เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งวันให้ดูว่ามันใส่สบายจริงหรือเปล่าคือส่วนตัวถ้าเกิดสมมติแตนใส่ชุดชั้นในแบบนี้แตนจะใส่เสื้อที่ค่อนข้างแบบว่าปิดเต็มตัวเพราะว่าแตนจะไม่ค่อยใส่เสื้อที่เป็นแบบคอลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบมีความเห็นร่องอกนิดนึงอะไรอย่างนี้วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะขอแต่งตัวแบบสบายๆแล้วกันนะคะมี inspiration มาอีกแล้วสำหรับ OOTD วันนี้นะคะเป็นวันสบายๆนะคะนี้แตนใส่เป็นเสื้อ Sweater ของ American Eagle แล้วก็ใส่เป็นกางเกง Bike Shorts นะคะอันนี้ของ Dancing Riot กระเป๋า Gentle Woman ตอนนี้คือชอบใบนี้มากเลยอะคือมันเป็น tote bag ที่ใส่ของได้เยอะมากสำหรับรุ่นนี้มันจะเป็นเหมือนผ้ายีนสีขาวแล้วตรงนี้ก็คือเป็นตกแต่งแบบผ้ายีนเลยอันนี้น่าจะเป็นทรงเดียวกับผ้า canvas นะคะแต่ว่าพอมันใช้ผ้ายีนขึ้นมาแต่รู้สึกว่ามันแบบ มันน่ารักมากเลย โอเค เดี๋ยวจะขอไปซื้อเครปร้านอุ้มนะคะ อยากกินมากเลยอะทรัฟเฟิลคือ the best มากๆ เจอกัน ฝนตกอีกแล้วว่าไม่รู้ว่าข้างในเมืองจะฝนตกหนักหรือเปล่า ฟ้ามืดตื้อๆเลยนะคะ เดี๋ยวแตนต้องไปส่งไปรษณีย์ก่อน ทำไมไม่โฟกัส ถึงแล้วนะคะ วันนี้เราแบบว่ามากับฝนมากเลยอะแต่ว่าเราออกมาแล้วเราก็อยากกินด้วย ฮัลโหล
안녕하세 요
안 녕하세요
ตอนแรกคิดว่าจะไม่มา
มาสิจ้าเราต้องมา
สวัสดีครับต้อนรับสู่ร้านอุ้มเกรดเคฟนะครับผ่ม
นี ปกติมานะคะ เราไม่เคยได้คุยกันเลยค่ะ เพราะว่ามัวแต่หมุนเคปอย่างเดียวค่ะอยากกินทรัฟเฟิลมาก
ใช่ ได้
ทรัฟเฟิล
อุ้มอยู่ข้างในเดี๋ยวอุ้มอยู่ข้างใน
รุ่น <laughs> ไม่ค่อยจัดฉากเลยอ่ะ <laughs> ขอเป็นทรัฟเฟิลค่ะ เครปทรัฟเฟิล
ได้ครับผมตอนนี้เดี๋ยวทรัฟเฟิลหนึ่งแผ่นนะครับผม95 บาทครับ
แล้วก็ ลาเต้ร้อนค่ะ
ลาเต้ร้อนนะครับผม
ค่ะโคตรแสดงอ่ะ
ลาเต้ร้อน
<laughs> วันนี้เนื่องจากว่าฝนตกด้วยหน้าร้านเก่ง ปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาเขาจะให้อยู่ข้างหน้าสั่งข้างหน้าใช่ปะรอรับของข้างหน้าร้าน
ใช่ แต่ว่าวันที่หนึ่งนี้นะครับผม
วันที่ 1นี้แล้วค่ะ
ขออภัยครับวันที่หนึ่งนะครับตอนนี้เราจะเปิดให้ทุกคนได้เข้ามาในร้านแล้วครับผมตบมือ
เอามือ นี่ อุ้ยเก้าอี้กลับมาแล้ว เก้าอี้ขนแกะของเรา ตอนแรกมีตรงนู้นนะคะ ตอนนี้เพิ่มเตาแล้ว ตอนนี้หมุนกันเก่งเลยค่ะทุกคน ดีงาม อยากให้กลิ่นทะลุจอมากหอมมาก อันนี้เป็นทรัฟเฟิลนะคะ my favorite เดี๋ยวเราไปนั่งกินในรถกัน เครปทรัฟเฟิลที่แตนติดใจมาก อันนี้คือมากินรอบ2แล้วนะคะ อันนี้โคตรโคตรอร่อย หอมมากแม่เจ้า แล้วก็ลาเต้ร้อนด้วย ถือว่าอันนี้เป็น lunch ของเราเลยแล้วกัน กินในรถท่ามกลางสายฝน โคตรดี จริงๆ ซื้อดอกไม้กันนะคะวันนี้ ได้ดอกไม้มาแล้วนะคะ อันนี้คือดอกที่แตนชอบมาก แตนเคยซื้อตอนที่ทำงานอยู่ที่อูซู แล้วก็คือแบบน่ารักอ่ะ แล้วก็มีซื้อกระถางมาด้วย ไม่ใช่แจกัน ไม่ใช่กระถาง ซื้อแจกันสีฟ้ามาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้ากันหรือเปล่า แต่ว่านี้น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะกลับไปจัด ที่โต๊ะกัน I'm home ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อนะคะ เมื่อกี้คือเปียกฝนมาก เปียกทุกที่ที่ไป นี่นะคะ แล้วก็แตนไปแวะซื้อดอกไม้มาที่ตรง ปากคลองตลาดใหม่ แตนว่ามันน่าจะมีดอกไม้เยอะกว่านี้ แต่ว่าอาจจะด้วยความที่เย็นแล้วหรือเปล่านี่นะ อันนี้ซื้อแจกันมา น่าจะแบบตัดกับดอกไม้ดีคิ้วๆแต่เดี๋ยวเราจะต้องตัดออกให้มันแบบพอดีพอดี ตาดา มือใหม่มากนะคะ คือมีความแบบว่า ใส่ลงไปทั้งหมดเลย10 ดอก คิว เดี๋ยวแตนขออนุญาตส่งงานแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีของที่แตนได้มาจาก Uniqlo ด้วย เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูว่าแตนได้อะไรมา ส่งงานแป๊บ นี่ Uniqlo กับ Ines de la Fressange นะคะ อันนี้น่าจะเป็น Fall Winter Collection เป็น Collection ใหม่ที่มีสีมาให้วาดรูปด้วย จริงๆเสื้อผ้าอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวแตนจะลองให้ดู แต่ว่านี่คืออยากโชว์ของที่เขาส่งมาให้เป็น PR package นะคะ อันนี้คือมีที่ระบายสีมาให้ cute มาก อันนี้นะคะที่เขาส่งมาให้แตน อันนี้เป็นเชิ้ตเดรส ไม่ใช่เชิ้ตเดรสหรอก มันเป็นแบบเชิ้ตที่มันมีความยาวนิดนึงอะสำหรับเชิ้ตแบบนี้จริงๆ คือใส่กับพวกกางเกงยีนก็น่ารักดีกางเกงยีนขายาวนะ มันมีความเป็นแบบแนวแบบชุดทักซิโดอะแต่แตนชอบ detail ตรงช่วงคอตรงช่วงเนี้ยเขาทำเสื้อแบบนี้ทรงคล้ายๆพวกแบบทักซิโดเลยนี่นะคะสำหรับกระโปรงนะคะ ตัวนี้ที่เขาส่งมาให้แตนเป็นไซส์ M คือมันแอบหลวมนิดนึง แอบหนีบนิดนึง แต่ว่ามันเป็นทรงกระโปรงที่น่ารักมาก แล้วก็ใส่ให้มันดูแบบว่าไม่เรียบเกินไปอะไรเงี้ย แต่เลือกใส่กับเสื้อยืด อันนี้ที่เป็นแบบแขนปีกนะคะ คือมันดูมีความ basic แต่ว่าไม่ basic ด้วยความที่มันแบบแขนปีกเนี่ยแหละ แล้วก็คือ cute ๆ ถ้าเกิดคนตัวสูงหน่อยอะใส่เป็นรองเท้าแบบโลเฟอร์ก็ได้ ก็เท่ๆ มันดูแบบดูแนวแนวดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูน่ารักน่ารักดี cute เนาะ เสียดายมันใหญ่ไปหน่อยนึงอะ กระเป๋า อุ้ย cute อันนี้เขาน่าจะมีขายในคอลเลกชันนะคะ เป็นกระเป๋าย่าม แล้วก็ลายผ้าแบบมีความแบบ French มีความแบบสาว Parisian โอเค ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วนะคะ แตนทำนู่นทำนี่ถ่ายรูป ลงของ PR แล้วก็เริ่มหิวนิดหน่อย เดี๋ยวจะลงไปดูว่าข้างล่างมีอะไรกินบ้างนะคะ ตอนนี้อาเฮียกลับมาแล้วด้วย วันนี้แยกย้ายอาเฮียไปทำงาน แล้วก็แตนก็ออกไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ โอเค เดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเก็บของนู่นนั่นนี่ดังดีกว่า เมื่อกี้แอบไปกินข้าวมาแล้วนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมาก แล้วก็อาเฮียกลับมา ก็เลยกินข้าวกับอาเฮียก่อน แล้วก็นี่ขึ้นมาเก็บของที่เมื่อกี้เราลองของเอาไว้ แต่วันนี้พอไปดูแตนไปดู footage ในกล้องมันแตนไม่ค่อยได้ใส่ชุดอะไรให้ดูเลยอะ ก็ใส่ชุดที่เป็น Sweater มาเช้าใช่ป่ะ แล้วก็อันนี้แตนใส่เป็นเสื้อผ้าลินินนะคะ อันนี้ของ H&M มีคนถามเยอะมากครั้งที่แล้วที่แตนใส่กับกางเกงขาม้าสีน้ำตาลอะอันนี้คือดีมาก แล้วก็แตนใส่เป็นไซส์อะไรวะ ไซส์ M พวกเสื้อเชิ้ตพวกเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ตันจะซื้อประมาณ ML อะไรอย่างเงี้ย ตันชอบใส่ให้มันดูแบบ oversize มากหน่อย แล้วก็ตัวนี้คือใส่กับชุดชั้นในอันนี้นี่ Up and Under รุ่น 24/7 Lift Wireless Bra นะคะ สีนูดก็คือใส่กับเสื้อเชิ้ตได้ เดี๋ยวตันจะใส่กับเสื้อที่เข้ารูปให้ดูละกันว่าใส่เป็นยังไงวันนี้ตันไม่ได้ลองกับเสื้อให้ดูเลยสำหรับชุดชั้นในตัวนี้นะคะ คือมันสามารถใส่กับพวกเสื้อยืดได้เลย พวกเสื้อยืดเข้ารูปเสื้อยืดตัวเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันค่อนข้างเก็บทรงได้ดี แล้วก็ใส่ขึ้นมาก็คือแบบ ดูสวยงามอ่ะ นี่นะคะ ลืมเลยนะคะ ตันมีชุดที่ได้มาจาก Gentle Woman อีกแล้ว อันนี้ชื่อรุ่นว่า Gentle Woman Don't Cry สำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ อันนี้คือมีหลายสีมาก แต่เลือกมาเป็นสีฟ้า มันจะมีตัวหนังสือเป็นสีเหลืองสกรีนนะคะ แล้วก็ตรงขาก็คือมีสกรีนสีเหลืองด้วย อยากจะบอกว่ามันเป็น loungewear ที่แบบใส่สบายๆมากอยู่บ้าน แต่ก็ยังดูเก๋ๆ แล้วก็จริงๆสำหรับเสื้อเนี้ยเอาไปใส่กับพวกกางเกงยีนก็น่ารักนะสำหรับเสื้อนี้นะคะ คือจริงๆเอามาใส่กับพวกกางเกงยีนก็คือน่ารักมากเลยอะแต่ว่าตัวเสื้อเขามันทำมาแบบว่าน่ารักดีแต่ชอบที่มันเป็นแบบลุยๆลุยๆอย่างเงี้ยชิคใส่แว่นหน่อย น่ารักเนาะ cute มาก เลยยังไม่ได้ทำ What's in my bag ใบนี้ให้ดูเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นใบที่แตนซื้อมาอันนี้เป็นมือสอง แล้วก็จริงๆที่เลือกสีชมพูเพราะว่าแบบ ช่วงนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ดีก็กลายเป็นคนที่ชอบสีชมพู ใส่นี้ก็คือแบบตัดดีอะ คือแบบนี่ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้แตนจะขอปิด vlog เท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กันเนาะ อยากจะให้ไปชิมมากเลยนะคะ เคปอุ้มอร่อยจริงๆ รวมถึงชุดชั้นในด้วยจ้า วันนี้นะคะที่แตนใส่บรานะคะของ Up and Under นี่ก็ยังใส่อยู่นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยากลองยังไงก็เดี๋ยวแตนใส่รายละเอียดไว้ให้ หรือว่าจะไปดูใน Instagram นะคะ สามารถหาซื้อได้น่าจะมีหลายช่องทางอยู่เดี๋ยวแตนใส่ไว้ให้ใน description box ละกันเนาะเดี๋ยวเขาน่าจะมีโปรด้วยนะคะ เหมือนเขาจะมีขายอยู่ใน Lazada น่าจะใช่นะคะ ก็ยังไงวันนี้ขออนุญาตไปอาบน้ำนอนก่อนแล้วนะคะ ไม่นอนหรอกเดี๋ยวเราจะดูซีรีส์ เรื่องเพนเฮาส์วันนี้เขาจะมาอีกแล้ว <laughs> วันศุกร์ไวมากเลยอะแล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนนี้เหมือนเห็นว่าห้างจะเปิดแล้ว Oh my goodness คิดถึงห้างอะคิดถึงห้างมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บาย